สำหรับสิ่งของนั่นก็ขอให้ท่านใส่ตามพระสงฆ์องค์เณรทุกรูปทุกองค์นะครับ ครับสำหรับเป็นปัจจัยขอให้ใส่ตรงบาทใหญ่ตีตรงหน้าพระอุปคุตนะครับเนี่ย เพราะการทำบุญตักบาตรวันเป็งปุ๊ดในครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อหาทุนทรัพย์ในการสร้างกำแพงรั้วสุสานบ้านพลูทองนะครับสำหรับปัจจัยและก็สิ่งของนะครับที่ได้จากการทำบุญตักบาตรเป็งปุ๊ดในครั้งนี้นะครับจะนำสมทบทุนการสร้างกำแพงรั้วสุสานบ้านพลูทองนะครับสำหรับท่านจะใส่บาตรด้วยปัจจัยก็ขอให้ท่านได้ใส่ปัจจัยตรงที่บาตรใหญ่ๆที่พระมหาอุปคุตท่านประทับอยู่นะครับทางกรรมการจะเข็นเป็นรถเข็นนะครับเป็นรถเข็นที่พระมหาอุปคุตประทับอยู่ครับมีสัพพทนนะครับมาทางหน้าครับขอให้ท่านได้ใส่ปัจจัยตรงที่บาตรใหญ่ๆที่พระอุปคุตประทับอยู่นะครับ
ครั้งนี้จงให้พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านจงได้รับอย่างพร้อมเพรียงกัน